สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ อยู่ลำพัง คิดมากเลยค่ะ เขาคิดหลายเรื่อง เหมือนโดดเดี่ยวลำพัง อยู่กับคนมากแต่ดูเหมือนเขาโดดเดี่ยวนะคะ เหมือนลำพังหรือเขาอยู่ลำพัง แล้วเขาอยู่กับมากคนแต่ก็เหมือนอยู่ลำพัง เพราะไพ่ใบนี้ความโดดเดี่ยวความลำพัง ใบต่อมาค่ะ จากอย่างเข้าใจ แต่เขาเข้าใจเหมือนคุณกับเขาจากกันนะคะ อยู่ห่างกัน ไกลกัน ห่างกัน แต่เข้าใจ ใบต่อมาค่ะ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ คิดถึงคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณน่ารัก คิดถึง เขาอยู่ลำพัง แต่เขาเข้าใจทุกอย่าง แล้วคิดถึงคุณ แล้วเขาบอกว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ และส่งข้อความไปหาหรืออยากพูดอยากคุยด้วยนะคะ ใบต่อมาคนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่คะ นิ่ง เลือกแล้ว เหมือนไพ่บอกเลือกแล้วยังเหมือนยังเลือก แต่ยังหยุดไปต่อไม่ได้ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดถึงคุณ แต่เขาคิดไม่ได้เนี่ยค่ะ เขาเข้าใจแต่ทุกอย่างไปต่อไม่ได้ เพราะใบนี้นะคะ ยังติด ยังหยุดอยู่ติดไฟแดง หรือไม่เขาเลือกแล้ว หรือคุณเลือกแล้ว เขาไปต่อไม่ได้คุณกับเขานะคะ ไม่คนใดคนหนึ่งก็เลือก หรือไม่ก็ยังหยุดยังมีอุปสรรคปัญหา ยังไปต่อไม่ได้ แต่เขาเข้าใจ ใบต่อมาค่ะ แลกพบศพหน้ายังรอ ไปต่อไม่ได้ก็ยังรอพบ ยังรอพบคนที่คุณชอบ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดนะคะ คิดหลายเรื่องนะคะ คิดเรื่อง เพราะว่าอยู่ลำพังกับการคิด เรื่องกับคุณกับเขา เขาก็เข้าใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็น ก็อยู่ลำพังให้มันคิดมาก แล้วคิดถึงคุณ แล้วคิด แล้วก็ทุกอย่างก็ยังไปต่อไม่ได้ ก็ยังรอพบศพหน้า ไปต่อมาค่ะ คู่เสีย ยังไปต่อไม่ได้ เขาก็อยู่ลำพัง แล้วถ้าคู่ คุณกับเขาก็เป็นคู่เสีย คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ แตกต่างที่เติมเต็ม อันนี้ใบนี้ก็เหมือนแตกต่าง เหมือนอยู่คนละมุม คนละที่ แต่ก็เหมือนอยู่ด้วยกันได้ แต่เขาก็เหมือนนี่ค่ะ คิดถึงคุณ แต่คุณกับเขาเป็นคู่เสียนี่ค่ะ จากอย่างเข้าใจ เขาเข้าใจที่เป็นอย่างนี้ คิดถึงคุณ เหมือนคุณกับเขาความแตกต่าง ความห่าง ความไกล การชอบคนละแบบ คนละอย่าง เขาก็เข้าใจ ใบต่อมาค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ คนที่คุณชอบตอนนี้ เขาคิดอะไรอยู่ เก็บซ่อนคุณไว้ ยังมีคุณอยู่ในใจเขานะคะ เขาคิดถึงคุณ ยังเก็บคุณไว้ในใจ แต่เป็นคู่เสียแล้วจะไปต่อยังไม่ได้ ใบนี้ออกมาเอง ลืมไม่ลง แต่ก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ ถึงจะไปต่อไม่ได้ แต่ก็ลืมไม่ลง ยังรอพบ เหมือนคุณกับเขา อยู่ห่างอยู่ไกลหรือ ไกลกันหรือจบกันเนี่ยค่ะ เพราะจากกันเนี่ยค่ะแต่เข้าใจหันหลังให้ไกลให้กัน พอไปต่อไม่ได้แต่ก็ยังมีคุณอยู่นะคะเขาคิดถึงคุณน่ะตอนนี้ก็ลืมไม่ลงยังเอาคุณซ่อนไว้เก็บไว้ในหัวใจ แต่ตอนนี้เหมือนเป็นคู่เสียด้วยค่ะ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขานั่งคิดแล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะตอนนี้ก็จะเป็นคู่เสีย ใบต่อมาค่ะ เนี่ยยังติดตามคุณ ไพ่ใบนี้ไม่ไว้ใจ เหมือนยังมองคุณ ยังตามส่องตามมองคุณนะคะติดตามชีวิตคุณ รอพบศพหน้าแลกพบศพหน้า อยากพบอยากเจอหน้า ยังติดตามคุณลืมไม่ลง เขาคิดถึงคุณนะคะ คนที่คุณชอบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ คุณอยู่ในใจคิดถึงคุณแต่เขาคิดแล้วเขาก็ยังอยู่ลำพังแล้วเขายังคิดมากคิดแล้วไปต่อไม่ได้นะคะใบนี้ก็ยังเป็นคู่เสียอยู่แล้วเก็บคุณไว้ในใจเนี่ยไปต่อไม่ได้ แล้วก็แต่ก็ลืมไม่ลง ทุกอย่างเขาก็เข้าใจ ยังติดตามชีวิตคุณยังมองยังส่องยังดูคุณอยู่ แอบมองแอบส่องแอบดู วันนี้เป็นไพ่ของรักของหวง ห่วงรักคุณนะคะ ดวงใจของเขา คุณเป็นดวงใจของเขาดวงใจของครอบครัว อยากมีคุณตา เนี่ยค่ะ ครอบครัว มีคุณเป็นครอบครัวไปด้วยกัน เขาคิดว่าจะมีคุณเป็นครอบครัวไปด้วยกันเนี่ยนะคะ แล้วคุณคิดถึงคุณคุณคือดวงใจเขารักเขาหวงวันนี้เขาก็ตามส่องตามมองคุณอยู่ แต่ดูในไพ่แล้วเหมือนจะไปกันยังไม่ได้ เพราะยังหยุดยังติด แต่ก็ลืมไม่ลง ถ้าคนที่ห่างไกลกันจบกันไปจากกันไกลกัน มีปัญหากัน เขาก็ลืมคุณไม่ลงนะคะ ยังลืมไม่ลงยังตามคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่ก็ยังคิดไม่ได้ ว่า ยังเป็นคู่เสียแล้วเขาก็ยังอยู่ลำพังยังคิดหาทางออกไม่ได้เนี่ยค่ะ ได้แต่มองแต่ตามคุณส่องคุณ คิดถึงคุณ มีคุณเป็นครอบครัวไปด้วยกัน ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ